มาครับขออีกคลิปหนึ่งครับก่อนที่จะเลิกงานครับ เหลือเวลาทำการอีกครึ่งชั่วโมงครับวันนี้พวกเราก็เลยอ่ะ มาอัปเดตครับ หน้างานของพวกเราครับเนี่ย ทีมงานพวกเราครับ บรรยากาศดีเหลือเกินวันนี้ บรรยากาศเย็นๆสบายๆครับเนาะ ทำงานแล้วมีความสุขครับถ้าอากาศอย่างนี้ แต่ว่าเหมือนกับเมฆฝนมันก็เริ่มลงต่ำลงมาแต่ผมมองว่าวันนี้ อ่าไม่น่าจะตกครับ ถ้าเย็นนี้ไม่ตกพรุ่งนี้ก็ถือว่า เราได้ลุยงานแต่เช้า อ่ะ บรรเลงกันแต่เช้าครับพรุ่งนี้ น่าจะ งานน่าจะเดินมากกว่านี้แล้วก็ดู ความคืบหน้ามากกว่านี้เยอะพอสมควรครับ พรุ่งนี้เรามองว่าอาทิตย์หนึ่ง เราน่าจะจบหรือเปล่าตรงนี้ครับ อ่ะให้เวลาอีกอาทิตย์หนึ่งครับประมาณอีกสักเจ็ดวัน จะปิดบ่อนี้ให้ได้ครับ เพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้ว อ่ะถ้าเราบรรเลงกันลุยกันอัดกันเนี่ยผมว่า อาทิตย์หนึ่งนี่ ไม่เจ็ดไม่จบก็สูสีครับ ถ้านานกว่านั้นก็ไม่เหลือครับเนาะ มา อ๋ออากาศดีครับเดินถ่ายคลิปมีความสุขเหลือเกินเนาะ เย็นสบายครับเนาะไม่รู้จะคุยอะไรก็แต่ให้เห็นอยากให้เห็นบรรยากาศเฉยๆครับอยากเห็นบรรยากาศหน้างานของพวกเรา เห็นการทำงานของพวกเราครับ อ๋อ สุดยอดมากๆครับ โอ้โหโอ้โห แรงดีเหลือๆเลยฮะ ว้านี่ฮะ ช่วงนี้เราเอาแต่ขี้เลนขึ้นมาครับ สุดยอดมากครับ สอธนากรคันนี้ฮะ คนขับนี่เพื่อชีวิตหรือว่าเบื่อชีวิตกันแน่ฮะ โอ้นี่ฮะ แรงดีจริงๆครับคันนี้ สุดยอดครับ ใส่ไม่ยั้งครับผมว่าใส่ไม่ยั้งโอ้โหตูดสิครับผม ทีมงานพวกเราก็ต้องสู้ครับเนาะ เพื่อโอกาสข้างหน้าเพื่อ อ่า เราจะอยู่ต่อกับวงการนี้ให้ได้เราก็ต้องสู้ต้องแกร่งให้พอ ต้องอยู่ให้เป็นครับ อืม เนี่ยบรรยากาศทางด้านบนครับบรรยากาศที่เทดินครับ อ่ะ ผมไม่เชื่อแล้วครับว่าปัญหาหรือว่า หน้างานไหนจะไม่มีปัญหาครับอุปสรรคและปัญหามีทุกหน้างานแน่นอน นะ อย่างว่าพวกดีพวกเราใช้รถ แมคโครการเคลียร์พื้นที่การโยนดินก็ถือว่าเป็นโชคดีฮะ แต่ติดก็ใช้ เจ้าแมคโครนะครับดันออกมาอ่ะ โยนลงไปได้ด้วยครับเนาะเป็นผลดี ถ้ารถแทรกเตอร์รถไถดันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง ดีคนละอย่างครับนะ โอ้ มาลุยกันต่อ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคันนั้นฮะ อยู่ด้านล่างก็ดิ้นรน ที่จะขึ้นมา ขึ้นมาแล้วก็เทดิ้นรนที่จะให้หลุด โอ้เนาะ เฮ้ยไม้หายไปไหนนี่ ตายแล้วเอาหนูไม้อยู่นู่นนะ ขอบเราอยู่นู่นครับผม ตกใจหมดครับ อ่าอ่า ไปไปดูกันใกล้ๆครับ ขออีกคลิปครับว่าจะเมื่อกี้จะปิดคลิปจะหยุดละ ขออีกคลิปหนึ่งไปดูใกล้ๆครับกับเจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี เอ็ก อี สองหนึ่งห้าสี่ครับโอ้ เยี่ยมมากครับคันนี้โอ้โอ้โอ้ นี่ฮะดินหนืดหนืด สบายสบายเลยครับ โอ้นี่ฮะอัดที่เลนกันมาครับดูท้ายแต่ละคันฮะ ดูท้ายแต่ละคันนี่ดูไม่ได้เลยครับ ตอนเช้ามาท้ายสวยๆ พอตกเย็นนี่ดูไม่ได้เลย โอ้นี่ฮะ เจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี เอ็ก อี สองหนึ่งห้าสี่ครับพวกเราก็ วันนี้รับหน้าที่การขุดดินขึ้นดำครับ ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับ อ่ะ เพราะว่า ได้เนื้องานมากๆเลยครับเพราะว่าคันใหญ่ อ่ะ คันใหญ่ โอ้โหดูครับ ที่จอดนี่คือไม่ทำทางกันให้เลยเนาะ ให้ รถดำนี่ดิ้นรนตัวเองให้ออกให้ได้ครับเนาะ อ่าเนี่ย มามา โอ้โห ตอนเช้านี่ น่ารักครับ ตกบ่ายหน่อยนี่ดูไม่ได้เลยครับผม นี่แหละคืออาชีพนักขับอาชีพของ อ่ารถดำครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับว้านี่ฮะทักษะทักษะเอา โอ้โหดูคำนี้ฮะใส่ทีเดียวนี่ หัวสะเทือนครับ กับอาจารย์นุครับหน้านี้ก็ ขับรถดำตัวเองขนดิน ถึงหน้าเกี่ยวก็ขับรถเกี่ยวครับของเสียวีระครับ ขับกินเปอร์เซ็นต์กัน ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่อาจารย์นุไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยครับหากินเก่งมากครับถือว่า อ่าเป็นเด็กที่ สู้ครับแล้วก็ขยันจริงๆครับทำมาหากินเนาะ อ่า โอ้โหฮะ ใกล้แล้วครับพรุ่งนี้ก็ตรงนี้ กองนี้หายแน่นอนครับพรุ่งนี้กองนี้หาย อ่าพวกเราเห็นเป็นรูปเป็นร่างเอ้านี่ฮะ ไปไปไป สุดยอดครับสีตักนี่ก็คือว่า ใจจะขาดนะครับสีตักครับเอ้า ไม่ยอมอีก มีแถมอีก โอ้โหเล่นคันนี้ก็น่าจะ ไม่ลงไม่เข้ารอยกันนะหรือว่ายังไงฮะถึงว่าอัดกันขนาดนี้ ไป ฮะโอ้โหโอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวครับอ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยจืดหน่อยช่วยจืดหน่อย นี่ฮะโอ้โห สุดยอดมากมากครับเอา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 ไหมเอาไหมอาจารย์นิดนึงถอยก่อน ถอนต่อไหมถอนบอไหมเอา เอาเอานิดนึงนิดนึงเอา เอ้ยเอ้ยเอา อืดอืบอืบอืบไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้ว อ่ะถอยมา โอ้เอาไหม ถอนต่อกันไหม เอา โอ้ส่งกันไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไป ไป โอ้โห ส่งต่อกันครับ พละกำลังเหลือๆเลยอ่ะ เอาเอา เอาเอากันแล้วครับเอากันแล้วครับทำบากไปแล้วเอาทีนี้เอาแล้ว รถไถลงมาทำไมเออรถ ขุดลงมาทำไมครับเกะกะเขาเนี่ย เอาแล้วครับ ทำไมจราจรติดขัดกลางบ่อเลยครับทีนี้ ไปเนี่ยฮะโอ้โหขอแต่พ้นตรงนี้ฮะสบายมากครับ ต้องถามคนขับว่าขับดีหรือเปล่าคันนี้ เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ของเราเนี่ยใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้ไหม ขับดีไหม ขับดีเหรอนี่ฮะ คนขับชอบพละกำลังอย่างนี้นะฮะ รถใหญ่ๆขับสนุกสนุกครับ ขับสนุกมากครับเพราะว่าคันใหญ่ เบียดไปหรือเปล่าลูกพี่ไป อ่ะ คันใหญ่ๆ พละกำลังเหลือๆ ตักไม่ต้องตักบ่อยครับ ตักแค่ เขาเรียกว่าตักไม่ต้องตักบ่อยตักสี่ตักนี่เต็มปุ้งกีเลย อ่ะ ก็ไม่ต้องโยกบ่อยเวียนหัวบ่อย นะฮะเต็มบ่อยเต็มเร็วครับผมก็เรียกว่าเต็มเร็ว ดูสองตักสิครับ สองตักก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ อ่ะ อ่ะ โอ้โหฮะ ลงทีหนึ่งแอนเฟืบเลยครับ ลงแต่ละต่อยละดอกนี่ยวบเลยฮะ อ้าว ไปเอาแค่นี้แหละครับลูกพี่ อ้าวไม่ยอมครับไม่ยอม ขออีกดอกว่างั้น อ่ะ ไปครับไหวไหมตรงนี้ โอ้โหคันนี้ ว้า สุดยอดมากครับ คันนี้นี่ สุดยอดจริงๆว้า สบายสบายเลยขึ้นแบบสบายสบายเลยฮะ อ๋อ ใกล้จะเลิกงานแล้วครับถึงเวลาพักแล้วครับของพวกเราเนาะ ทีมงานพวกเราก็ถึงใกล้ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว เหลืออีกครึ่งชั่วโมงครับมาลุยกันต่อ สักหน่อยก็ยังดีฮะ พอได้หน้างานเพิ่มเติมกันไปอ่ะ พอละสี่ห้าเที่ยวกันไปครับเนาะ พอจะได้ ค่าแรงเยอะๆหน่อยพูดถึงว่าได้เนื้องานอ่าต่อวันเยอะหน่อย พอจะได้คุ้มในการทำงานครับ โอเคสอบถามคนขับว่าเป็นยังไง ว่าโอเคฮะ น้องอายุยังน้อยฮะ ถือว่าประสบการณ์ ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ ก็ขุดดินใส่ดำขุดสระก็ถือว่าโอเคเนาะ ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว เรียนรู้กันไปครับ พอเจอหลายๆบ่อให้นะครับอ่านเกมออกหมดครับ แต่ยังมีหน้างานอีกเยอะแยะมากมายครับที่พวกเราต้องอยู่กันต่อ เพราะว่า ประสบการณ์โชคโชนแน่นอนเนาะ นะฮะ รถดำยังวิ่งก็ต้องสู้ต่อครับเนาะ นี่ฮะบรรยากาศด้านล่างที่มองขึ้นไปด้านบนของบ่อพวกเราครับ ผมถือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำงานครับ งานที่ไม่เคยทำงานที่ อ่ายากสำหรับพวกเราก็ พวกเราก็จะเรียนรู้เอางานนะครับเป็นประสบการณ์เป็นสอนเราให้ทำงาน สอนพวกเราให้ เรียกว่าไงฮะ ให้เป็นงานครับงานสอนคนนี่แหละครับผมเนาะ ใช้งานสอนพวกเรานี่แหละครับ ให้เป็นงานให้ อ่า ผ่านงานหลายๆงานทุกอย่างก็เขาเรียกว่าประสบการณ์เนาะ พูดยังไงก็พูดอ่ะพูดไปพูดมาพูดไม่ถูกแล้วครับ งานสอนเราครับผมก็ว่างั้นเนาะ มา คันนี้ไม่เคยยอม อัดเอาตลอด ขออีกสักสองสามเที่ยว พอได้ค่าเบียร์ว่างั้นเนาะ เย็นแล้ว อีกสักสองสามเที่ยวจะได้ค่าเบียร์แก้ซะหน่อย ไปไป ไป นี่ฮะนี่ฮะ สุดยอด ใช้ได้ใช้ได้เอ้าระวังระวังอย่าเบียดแรงฮะอันตราย อ่าโอเค ว้า หลักแรกผ่านไปครับอาจารย์นุครับ จริงๆแล้วประสบการณ์ก็ยังไม่เยอะครับเรื่องของการขุด อ่าห้วยหนองคลองบึงครับพวกเราก็ อ่าอย่างทีมนักขับแล้วก็เคยขุดแต่ดินใส่ดำอายุยังน้อยฮะเนี่ยเรียนรู้กันไปครับผมว่าเด็กๆต้องเรียนรู้ พัฒนาตัวเองไปนะฮะอนาคตเก่งแน่นอน เนาะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่ด้วยกันแถวนี้ มีงานให้ทำทั้งปี นักขุดนี่ต้องใจรักจริงๆครับคนขับรถขุดแมคโครขุดขุด รถขุดเนี่ยต้องใจรักนะฮะนอนบ่อได้ครับ ไม่อิดออดเลยฮะ นอนบ่อเฝ้ารถ กินรถหาเลี้ยง ทำกับข้าวเองนะ ไปครับน่าจะเป็น คันสุดท้ายแล้วครับของวันนี้คลิปนี้อ้าวจบที่คันนี้ดีกว่าครับคันสวยๆครับ เอฟ แอล แปด เจ Euro ทรี ไป เลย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 สวัสดีครับ